ได้เวลาคนข่าวเล่าเรื่องกินค่ะคุณผู้ชมวันนี้จะพาไปกินเป็นเมนูเบอร์เกอร์นะคะแต่ความที่ไม่ธรรมดาก็คือนี่คือเมนูอาหารแห่งอนาคตเพราะว่าไม่ได้มีแค่พวกเนื้อไก่หรือว่าหมูอย่างเดียวนะคะแต่ว่ามีจิ้งหรีดเป็นส่วนผสมอยู่ด้วย
โอ้โฮ
อืม
หน้าตามันจะเป็นยังไงแล้วจะกล้ากินหรือเปล่าติดตามกันในสนามข่าวชวนกินค่ะ
เชิญค่ะ
สนับสนุนโดย Hilux Revo D ให้คุณใช้ชีวิตได้มากกว่า ชวนกินวันนี้นะคะปุ๊กจะพาคุณผู้ชมไปกินจิ้งหรีดกันค่ะเหยาะซอสสักหน่อย อร่อยเลยแต่ก็เชื่อว่าหลายๆคนนะคะอาจจะไม่กล้ากินแมลงแบบนี้ไม่ต้องกังวลค่ะเพราะว่าวันนี้เราก็ไม่ได้ให้กินเป็นตัวๆแบบนี้นะแต่ว่าจะกินแบบที่เขาเอาไปทำเป็นผงเรียบร้อยแล้วแล้วก็เอาไปทำเป็นเมนู เบอร์เกอร์ค่ะ
นั่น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 นี่มันเบอร์เกอร์เนื้อจิ้งหรีดหรอคะเนี่ย
เราทำเรื่อง ระบบการบริหารจัดการฟาร์มเลี้ยงจิ้งหรีดมาก่อนเนี่ยนะครับ ทีเนี้ยเราอยากที่จะนำมาให้คนทั่วไปเนี่ยบริโภคได้ง่ายขึ้น ไม่มีประเด็นเรื่องของรูปลักษณ์ก็โดยปกติแล้วนะครับ เราจะเห็นจิ้งหรีดที่เอาไปทำเนี่ยก็จะเป็นจิ้งหรีดทอดเป็นแมลงทอดต่างๆเหยาะซอสอย่างนี้ใช่ไหมครับ แต่เราอยากจะเปลี่ยนรูปแบบทานได้ง่ายขึ้น เราก็เลยนำจิ้งหรีดที่อยู่ในรูปแบบของผงแล้วเนี่ยนะครับมาผสมเป็นเมนูต่างๆ ภายในร้าน ประโยชน์ของจิ้งหรีดนะครับก็อย่างแรกเนี่ยจะเป็นเรื่องของรสชาติก็คือมีความอูมามิที่ค่อนข้างที่จะสูงความนัวนะครับเป็นผงชูรสจากธรรมชาติ เหมือนกับซุปปาดาชิอย่างนี้เลยครับ อย่างที่ 2 ก็คือผงจิ้งหรีดเนี่ยมันเป็น superfood ซึ่งเป็นโปรตีนก็ประมาณ 75%แล้ว แล้วก็เป็นพวกไฟเบอร์ วิตามิน เกลือแร่ต่างๆ ค่อนข้างที่จะสูงมากครับ อย่างสุดท้ายเป็นโปรตีนจากแมลงเป็นโปรตีนทดแทนอย่างเงี้ยครับ ก็จะช่วยเรื่องโลกร้อนได้ค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยฮะ
ประโยชน์เยอะขนาดนี้ก็คงต้องเปิดใจลองแล้วล่ะค่ะเจว่านะ
ก่อนอื่นจัดของกินเล่นมาก่อนเป็นซูชิเบอร์เกอร์ขนาดพอดีคำ ขนมปังทาด้วยซอส black garlic mayo ตามด้วยผักดองเนื้อและชีส ราดซอสบาร์บีคิว เพิ่มความเป็นญี่ปุ่นด้วยไข่ปลาแซลมอน ที่ร้านก็จะมีเบอร์เกอร์ทั้งหมด 4 แบบนะคะ ถ้าเกิดว่าเราสั่งเป็นเซตด้วยเนี่ยก็จะได้ทั้งเบอร์เกอร์คู่กับ side dish สลัดผักแล้วก็เครื่องดื่มค่ะ ให้คุณผู้ชมลองทายกันเล่นๆนะคะว่าในนี้เนี่ยมีจิ้งหรีดซ่อนอยู่ตรงไหนบ้างค่ะ เริ่มกันที่ Bounce Burger มีขนมปังเนื้อไทยวากิวและเนื้อไทยเฟรนช์ที่ผสมท้องจิ้งหรีดบดลงไปด้วย มีผักดอง ชีส ซอสฮันนี่มัสตาร์ด และสับปะรดเทมปุระค่ะ ลืมบอกไปในขนมปังเนี่ยก็มีผงจิ้งหรีดนะคะ อร่อยมากเลยค่ะคุณผู้ชม จะบอกว่ากินเข้าไปเนี่ยไม่รู้สึกเลยนะว่ามีจิ้งหรีดอยู่ด้วย ไม่ว่าจะเป็นตัวขนมปังที่แบบนุ่มๆแบบนี้นะคะ หรือว่าจะเป็นเนื้อที่เขาเอาไป smash ให้ข้างนอกมันกรอบๆแต่ว่าข้างในมันยังชุ่มฉ่ำอยู่ ส่วนซอสเนี่ยก็เข้ากันได้ดีมากๆ บอกเลยว่าทั้งหมดนี้คืออร่อยมากค่ะ Side dish ที่เลือกมาก็เป็นเฟรนช์ฟรายโรยด้วยผงจิ้งหรีดรสปาปริก้ารมควัน เสิร์ฟพร้อมซอสศรีราชามาโย เป็นเมนูที่มีกลิ่นและรสชาติจิ้งหรีดชัดที่สุดแล้วค่ะ แม้แต่เครื่องดื่ม white malt caramel แก้วนี้ก็ใส่ผงจิ้งหรีด เชื่อแล้วว่าเอามาใส่ทุกเมนูจริงๆ เมนูต่อไป Signature Barbecue Burger เบอร์เกอร์เนื้อที่เพิ่มความเผ็ดนิด ๆ ด้วย spicy barbecue sauce และพริกแห้ง ได้ความกรอบจากเทมปุระหัวหอมด้วย ไก่ก็มีนะ เมนูศรีราชาเบอร์เกอร์ เบอร์เกอร์ไก่ย่างที่มาพร้อมผัก ชีส หอมและกระเทียมเจียว เพิ่มความอร่อยเผ็ดร้อนด้วยซอสฮันนี่ศรีราชาค่ะ อีกสักหนึ่งเมนูที่มีความเป็นไทยไม่เหมือนใคร กระเพราเบอร์เกอร์ เบอร์เกอร์หมูกับชีส พร้อมเทมปุระใบกระเพราไข่เป็ดดาว ราดเพิ่มด้วยซอสกระเพราค่ะ ปิดท้ายกันด้วยของหวานนะคะ เป็น soft cookie ค่ะ และแน่นอนว่าในนี้ก็จะต้องมีส่วนผสมของผงจิ้งหรีดด้วยค่ะ soft cookie นิ่ม ๆ มีให้เลือกหลายรส มัทฉะอัลมอนด์ white chocolate แมคคาเดเมีย red velvet cream cheese มัทฉะ white แมคคาเดเมีย และ dark chocolate อร่อยทุกรสเลย ลองตามมากินเบอร์เกอร์แห่งอนาคตเบอร์เกอร์จิ้งหรีดกันได้ที่ร้าน Bounce Burger ร้านอยู่ในซอยปรีดีพนมยงค์ 26 เปิดทุกวันยกเว้นวันจันทร์ตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มค่ะ ใครไม่กล้ากินแมลงอยากให้ลองเปิดใจนะเพราะว่าตอนกินก็คือไม่รู้เลย
ครับ
ขนาดช่างภาพบอกไม่กินแมลงไม่เคยกินมาก่อน
อ่า
ก็ให้ชิมเขายังบอกว่าอร่อยค่ะ
อา
ครับถือว่าเป็นสุดยอดโปรตีนอาหารในอนาคตเลยแหละ
ใช่
ค่
จิ้งหรีดเนี่ยนะ
ค่ะ
ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ